การสอบสวนนะครับ แล้วก็สืบสวนในพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหานะครับ อย่างที่ท่าน
มีการปราบปรามไปครั้งแล้วนะครับ แล้วก็หมดไปจากประเทศไทยแล้วนะรอบนี้ก็มาใหม่อีกนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้แต่มาใหม่ก็ยังไม่ทันตั้งหลักได้มากนัก แต่สมัยก่อนยังแข็งแรงกว่านี้เยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นนะวันนี้เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะไม่ใช่คนนอกแล้วเอาวัดทำเองเลยนะถ้าวัดทำเองนะไม่เป็นไรเพราะว่าวัดก็ต้องมีรายได้เข้าวัดในการทำนุบำรุง
จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ ทั้งมีสัญญาเช่าและไม่มีสัญญาเช่านะครับ ซึ่งตอนนี้ เราก็ได้คลี่มาว่าในส่วนของการให้เช่าพื้นที่ของวัดเนี่ยมันต้องเป็นไปตามกฎกระทรวงที่สำนักพุทธได้ออกระเบียบไว้นะครับ ในส่วนของการทำสัญญา
รับอนุญาตเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะให้มีการตรวจสอบย้อนหลังว่าท่านเนี่ยได้ไปทำงานนะฮะ ตามที่ได้ขอวีซ่ามาหรือเปล่านะครับถ้าท่านไปทำผิดวัตถุประสงค์เนี่ยท่านก็ต้องถูกเพิกถอนถูกดำเนินคดีแล้วก็ถูกส่งกลับแล้วก็ถูกแบล็คลิสต์ด้วยนะฮะในกรณีดังกล่าวเนี่ยนะฮะชาวจีน 12 คนแรกที่ถูกจับไปเนี่ยมาวีซ่าท่องเที่ยวนะฮะก็อาศัยความเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยการเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันง่ายนะครับเอกสารไม่ได้เยอะเข้ามาก็ได้มีทั้งวีซ่า
วัดรวมอยู่ใน137 ล้านนี้แล้วครับครับผม
เจ้าอาวาสให้เหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงต้องเข้าบัญชีทั้งตัวเองแล้วก็มีเครือญาติเครือแม่บ้านด้วย
อ๋ออย่างนี้นะครับ จากการ สอบปากคำนะครับ ตัวพื้นที่เช่าก็เป็นเรื่องของไวยาวัจกร ซึ่งได้รับคำสั่ง หรือรับอนุมัติจากเจ้าวาดนะครับ ในการที่ไปทำสัญญากับทางกลุ่มทุนจีนกลุ่มนี้นะครับ ส่วนการโอนเงินเข้าบัญชีเนี่ยท่านเจ้าวาดให้โอนเข้าบัญชีแม่บ้าน เดือนละ 150,000 บาทนะครับ
บอกไหมคะว่าทำไมถึงต้องโอนเข้าบัญชีแม่บ้าน
อันนี้แม่บ้านให้การว่าได้รับคำสั่งจากเจ้าอาวาสครับ
ความสัมพันธ์เจ้าอาวาสกับแม่บ้าน มีมากไหมฮะ
อ๋อ เป็นไม่ได้มีความสำคัญพันในเรื่องของชู้สาวอะไรนะครับก็เป็นเหมือนแม่บ้านแม่ครัวที่วัดธรรมดาเนี่ยนะครับครับผม แต่ได้รับความไว้วางใจแค่นั้นเองครับ
1 ใน 4 วัดที่ยังมีการขายนะคะคือส่วนตัว
ให้ทำวัตถุประสงค์เฉพาะเรื่องแต่ปรากฏว่าไปทำผิดวัตถุประสงค์วัดก็ยกเลิกสัญญาเช่านะครับก็มาทำเองก็ขายวัตถุมงคลที่เป็นของวัดนะครับ ก็ไม่ได้มีนอมินีหรือมีอะไรที่จะมาทำในลักษณะแบบนี้นะครับก็มีหลายวัดที่ยกเลิกสัญญาเช่าแล้วก็ไปจำหน่าย ของที่ระลึกบ้างวัตถุมงคลที่วัดสร้างขึ้นบ้างหรือในวัดในพื้นที่เอาไปให้นักท่องเที่ยวได้บูชาบ้าง
ถ้าเป็นบริษัทเอกชนไทยสามารถเข้าได้
ได้ครับได้ครับ
ถ้าเป็นบริษัทจีนเข้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
แก่นะครับนะผมก็ไม่เห็นทั้งหมดแต่ว่าเดี๋ยวจะไปนั่งคุยเมื่อกี้นะครับ
มันจะเป็นปัญหาในการตรวจสอบไหมคะโดยเฉพาะทรัพย์สินที่เป็นเงินสดมันไม่ได้มีบัญชีเงินเข้ามาเข้า
อ๋อไม่มีปัญหาครับเพราะว่าที่กรมบัญชีกลางโทษที่กรมบังคับคดีเขาจะมีรายละเอียดอยู่ทั้งหมดเลย นะครับเพราะว่ากว่าจะมาถึงศาลฎีกานะโอ้โหบัญชีทรัพย์มันมาหมดแล้ว นะมันสู้กันมาถึงศาลฎีกาแล้วเนี่ยนะครับ
แสดงว่าตอนนี้มันมีบัญชีกลางอยู่บัญชีหนึ่งแล้ว
มีบัญชีเดียว เดินง่ายๆเดินตามบัญชีนี้จบ
และท่านเห็นบัญชีนี้ยัง
ยังไม่เห็นก็เดี๋ยวจะนัดเนี่ยผมเพิ่งโทรหาท่านที่ดีกรมบังคับคดีเมื่อกี้เองก็จะนัดท่านว่าเดี๋ยวจะดูวันนี้วันอังคารอาจจะนัดท่านไปคุยนอกรอบในวันพฤหัสหรือศุกร์
บัญชีกลางนี่มันเกิดจากอะไรใครเป็นคนทำบัญชีกลางขึ้นมา
ก็มันก็ยื่นสู้กันมานะครับ พี่พิเชษครับ
ครับขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นะครับ ในส่วนของทรัพย์สินเท่าที่จะไปตรวจสอบเนี่ยเราต้องยึดทรัพย์สินที่ได้รับการตรวจสอบ นะครับแล้วก็มีการรับรองแล้วนะครับคือรับรองจากไหนรับรองคืออาจจะหนึ่งจากการสู้คดีกันมาแล้วก็กรมบังคับคดีได้ส่งเจ้าหน้าที่ที่มีหลายฝ่ายเข้าไปดำเนินการจัดทำบัญชีทรัพย์สินนั้นๆไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินต่างๆที่เกี่ยวข้องของวัดเพราะฉะนั้นการตรวจสอบบัญชีเราก็จะตรงนี้ถูกซีลไว้แล้วนะครับพอไปดูจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ครบตามบัญชีเนี่ยมันก็ต้องว่ากันไปตามผู้ที่รับผิดชอบนะครับส่วนไอ้บัญชีเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากในการค้นหาแต่คราวนี้มันมีบัญชีที่กรมบังคับคดีได้จัดทำแล้วก็รับรองไว้แล้วในกระบวนการที่บังคับคดีนะครับเราก็จะดูตามนี้ครับ
เบื้องต้นหลัก
ยังไม่ได้ชัดเจนตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวคืออย่างนี้เดี๋ยว ตัวนี้ยังไงภายในทีนี้ผมต้องไปทำการบ้านก่อนนะเดี๋ยวผมต้องนัดเนี่ยผมทั้งท่านอิทธิพรไปคุยนอกรอบ ก็ไปคุยกับท่านอธิบดีกรมคดีนะซึ่งก็เดี๋ยวเรานัดกันแบบนอกรอบนะครับแล้วไปนั่งคุยเนี่ย 3-4 คนนะเพื่อจะอ่านเอกสารทั้งหมดก่อนนะครับพอเราเข้าใจแล้วเนี่ยก็ในอาทิตย์หน้าก็จะประชุมไปประชุมที่พิจิตรเลย นะครับพอประชุมพิจิตรก็จะกำหนดวันแล้วว่าจะเปิดทรัพย์วันไหนเนี่ยทำง่ายๆแบบนี้ครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับทำอย่างตรงไปตรงมาง่ายๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ที่มันอีละอีเหลือเพราะว่า คือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำนะพอตำรวจมาก็ทำทีนึง พอผู้ว่าก็ทำทีนึง <laughs> มันก็ไม่จบใช่ไหมครับเนี่ยแล้วไปแบบนี้นะครับ
ผม หาเรื่องนี้ผมพาดข่าวไอ้หัวข้อข่าวรอได้เลยไหมบิ๊กโจ๊กเตรียมเปิดวัดบางคลาน2 สัปดาห์หน้า
อ๋อได้เลยได้เลยได้เลยครับเพราะว่าได้เลยได้เลยครับเพราะว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่านพลเอกประวิตรท่านก็สั่งอยากจะให้เปิดอยู่แล้วครับนะผมก็อยากจะให้เปิดเพราะว่าอะไรครับถึงแม้ผมไม่ใช่คนพิจิตรเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมว่าวัดบางคลานเนี่ยเป็นวัดที่
นะผมพาด
คนไทยทั้งประเทศเนี่ย นะท่านศรัทธานะครับแล้วก็คนต่างชาติด้วยนะครับนะที่ผมอยากทำให้เร็วเพราะอะไรครับเพราะว่าผมไปเมื่อสงกรานต์เนี่ยนะครับไปตรวจวัดเนี่ยเมื่อสงกรานต์เนี่ยโอ้มีคนเข้าอยู่ไม่ถึง8 คนเลย นะครับซึ่งเสียหายมากนะครับนะเราเป็นคน นับถือศาสนาพุทธเนี่ยนะครับเราก็อยากให้วัด ที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะได้กลับเข้ามารูปแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับแค่นั้นเองนะครับนะครับผม
ไอ้10 วัดนั่นน่ะ
10 วัดนั้น4 วัด4 วัด
4 วัดไม่ได้ขาย
ไม่10 วัดนั้นไม่มีขายแต่4 วัดเนี่ยขาย แต่4 วัดเนี่ยอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่ว่ามีคนจีนเข้ามาดำเนินการแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะคือเขาทำเองละคือวัดทำเองแต่ถ้าวัดทำเองไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าวัดก็ต้องมีรายได้เข้ามาทนุบำรุงวัดค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆนะครับ
และไอ้10 วัดแรกที่บอกไม่มีการจำหน่ายนะก่อนหน้านี้เขาจำหน่ายไหม
ไม่มีครับก่อนหน้านี้ไม่มีการจำหน่าย
แล้วทำไมมีการร้องเรียนล่ะว่ามีการจำหน่าย
คืออย่างนี้คือไม่ได้มีการร้องเรียนเพียงแต่ว่าเมื่อเราตรวจสอบเราก็เข้าหมดทุกวัด นะผมก็สั่งให้ผู้กำกับทุกพื้นที่เข้าหมดทุกวัดเลย นะครับในพื้นที่เพราะว่าเราก็ต้องการจะให้เท่าเทียมกัน นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมองว่าทำไมเรามาเข้าเฉพาะวัดชีจันทร์เพียงวัดเดียว นะครับครับผม
ท่านรองครับไอ้ร้อย
ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีเนื่องจากมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับก็คนจีนก็จะมาติดต่อขอเช่าวัดนะแล้วก็ มาตกแต่งวัดตกแต่งบริเวณขาย เครื่องพระตกแต่งตู้ต่างๆนะแล้วก็พระเนี่ยนะครับนะก็ไปเลี่ยมกรอบเป็นเงินบ้างเป็นทองบ้างเพื่อจะให้มีราคานะครับจากนั้นเมื่อคนจีนทำการเช่าวัดนะเมื่อจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับทางเจ้าวาดวัดต่างๆแล้วนะครับนะจากนั้นก็ดำเนินการเอาคนไทยนะเข้ามาขายบาทนะครับนะเพราะว่ามีการแบ่งผลประโยชน์ร่วมกันนะครับก็เข้าทำนองเดิมทัวร์ศูนย์เหรียญในอดีตก็ย้อนกลับมาใหม่นะครับนะแต่ว่าประเด็นหลักก็คือว่า พระที่นำมาจำหน่ายเนี่ยเป็นพระปลอมนะเช่นองค์ละ100องค์ละ80 บาท90 บาทแต่ขายองค์ละหมื่นองค์ละ30,000 40,000